ค่ะสวัสดีค่ะป้าแสง
ถึงออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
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 ครับ
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ครับสวัสดี
ะ
เจ๊แสงนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ป้าแสง
อ้าวเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
เจแล้วบ่
ครับ
เพิ่นผ่านพอดีได้ผ่านกด
ค่ะ
โอ
บ่
้
อ่ะดีใจนำ
โอ้เต้นเหมือนมามวนแท้คนผ่านกดเห็นเต้นอยู่
อะ มาเว้าถึงเรื่องราวของลับแม่ขาวที่เพิ่งจะได้ออกสื่อไปงวดแรกเนาะ
ค่ะ
เพราะถ้าออกสื่อหลุดปับเลย
แม่นจ้ะ
แต่
แต่ก่อนนั้นถือมาจากงวด
ถึกมาหางวดแล้วเด้จ้ะ
หางวดพองวดที่หกมาออกสื่อหลุดเลย
ค่ะ หลังจากที่เราไปติดตามงวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่นี่ เป็นจั่งใดเนาะยังสนใจอยู่บ่ค่ะ
FC
กะสนใจอยู่เพราะว่าสถิติเพิ่นเขาติดต่อกันมาหางวดเนาะ
สนใจอยู่ แม่นบ่หลุดเลยเด้อค่ะแต่กี้
พอเขาออกสื่อไปผันหลุดนี่เนี่ย
จ้ะ
สถิติดีอยู่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะ
กะต้องตามคือเก่านั่นล่ะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดที่เบิ่งในคลิปนี้ได้ตามคลิปแรกแล้ว อันนี้ที่เป็นคลิปที่สองที่เฮามาถามป้าแสง
แมน
แล้ววันนี้ถ้า
ค่ะ
FC มีความคิดเห็นว่าจังใดก็จังลองคอมเมนต์มา
ค่ะ
แต่ว่ามีบางส่วนอยู่ได้เพิ่นให้ตามไหมคะ
แมนเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าให้ตามรับแม่ขาว
ค่ะ
ถึงงวดที่แล้วจะหลุดไปเนาะ
อืม
เพิ่นก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าเคยเข้ามาห้างวดติดนี่ งวดที่หกหลุด งวดที่เจ็ดอาจจะเข้าก็ได้นี่ไหมเพิ่นก็คาใจอยู่
ค่ะ
เนาะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเลขเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะเนาะ
เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องมาตามป้าแสงคือเก่า
ค่ะมีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะค่ะเนาะลองเบิ่งว่างวดที่เจ็ดเรานี่เพิ่นสิเข้าบ่
โอ้เจ๊แสง ครับ
เนาะค่ะ
งวดที่หก
ป้าแสงไปตาม
งวดที่เจ็ดค่ะ
ที่เจ็ดแล้วบ่โอ้เออ
แม่นเทื่อนี้เป็นงวด
อ๋อ
งวดที่หกมันหลุดเนาะ
ที่เจ็ด ค่ะ
ก่อนที่จะออกสื่อเข้ามาแล้วห้างวดแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้เป็นงวดที่หกเนาะที่เฮาลงสื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้เนี่ยจะเป็นงวดที่เจ็ด นะคะ
ที่สิถึงก็คือวันที่16กันยายนเนาะค่ะเนาะ
ที่ไปที่มาเนี่ยคือเลขมาจากน้องสาวแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้มาจากอันแม่ขาวนี่หลายๆคนอาจจะยังบ่เข้าใจบ่ทันได้ฮู้ว่าแม่ขาวนี่หมายถึง
แม่ชีนะคะ
แม่ชี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ซื้อเลขแต่ว่าเพิ่นให้อยู่ค่ะ
ครับ
ให้
หมายความว่าแบ่งปันโชคลาภ
แม่นให้แบ่งปันอยู่ค่ะ
ค่ะ เอาพี่น้องไปขอเพิ่นมาเลยหรือยังค่ะ
ไปขอมาแล้ว
บ่เพิ่นเว้าว่าจังไดบ่งวดนี้
เพิ่นก็โอ๊ยเนาะเวตมาก็เทื่อว่างหั้นบ่เข้าแต่เทื่อนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะลองไปลุ้นเบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเพิ่น
อื ม
โอเคอยู่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปกติมันกะ เขาติดต่อแม่นบ่ค่ะป้าแสง
เขาติดต่อมาหางวดติดค่ะ
พอแอดมินเอาทายลงหลุดพี่น้อง
นั่นล่ะลางเที่ยมันเป็นเคล็ดบ่ฮึ
เกี่ยวกับเฮาอยู่บ่ฮะ
จักล่ะ
<laughs>
เอามื้อนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระนะครับ
ค่ะ
แม่ชีเพิ่นอาจจะให้โชคก็ได้นะครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับแนวทาง 16 กันยายนเนาะป่าแสงเนาะครับ
ค่ะ
สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่า จะตามต่อรับแม่ขาวนี่มื้อนี้มาตามให้แล้วเด้อพี่น้องก็
แมน
ค่ะ
อันเจ๊แสงเนาะก็บอกว่าได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เพิ่นเขียนใส่ซองคือเก่าบ่
เขียนใส่คือเก่าค่ะ
โอ้เขียนใส่คือเก่า
ค่ะ
เพิ่นได้สั่งหยังไว้เป็นพิเศษอยู่บ่ค่ะงวดนี้
บ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นก็ว่าเอาไปแบ่งปันเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็คิดว่าที่ผ่านมาหางวดมันเข้าอยู่มันอาจจะพลาดไปเป็นบางงวดเพิ่นว่าจั่งซี้งวดนี้ก็ลองเบิ่งอีกเพิ่นว่าก็ยังแบ่งปันอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยที่ FC เพิ่นอยากตามเนี่ยเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันบ่หลาย
ค่ะ
3ตัวหางเดียว2ตัวหางเดียวจังซี่แหม
ค่ะ
FC ก็เลยให้ตาม แม่นสิ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดก็ฮะ
961กับ70
961 กับ70นี่
อ๋อ
ค่ะ
บ่ไกลเลย
ค่ะ ก่อนที่สิไปเอาตัวเลขของอันรับแม่ขาวนี่อยากถามป้าแสงอยู่ว่าป้าแสงฝันบ่
ฮะ ฮะเอา
ฝันดีบ่
ฝัน
เสี่ยวเลขความฝันเราก่อนบ่
เอา บ่ถามเพิ่นเบิ่งพร้อมหั่นนะ
เตี้ย เอา ถามเราเบิ่งหาเราฝัน
ฝันอยู่จ้า
เธอเล่าฝัน
ฝันว่าไอ้รถมันหายเนาะ
ค่ะ
เออ
ฝันว่ารถหาย
แม่น
แล้ว คันใดสีใดทะเบียนใดบ้านนี่
สีดำ
อืม
สีดำบัดนี้ไอ้ทะเบียนรถนั่น7001
7001
แม่น
อ๋อ
มันหาย
ค่ะ
ไปนำหาก็ยังบ่ทันเห็น
ทะเบียนรถ 7001ในความฝัน
ค่ะ แม่นค่ะ
ในความฝัน
ว่ารถคันนี้เป็นรถของเรามันหาย
อันรถอีหลีนี่มีอยู่บ่นี่
บ่มีค่ะ
โอ้บ่มีแต่ว่าในความฝันเนี่ยคือว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้
แม่นค่ะ
โอ้7001
ค่ะ
7001
อ๋อบ้านนี้ อยากหูเลขของลับแม่ขาวอยู่ได้บ้านนี้
เอาก็ อันนี้ถามความฝันเราตามความฝัน
ที่แรกว่า เนาะอันนี้ถามความฝันพี่น้องถามเบิ่งซื่อๆดอกเพราะว่าผู้ถือเลขมานี่ฝันดีบ่
ถามไม่ซื้อหรอก เออ
นั่นนะพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้ก็ถือว่าฝันดีบ่ป้าแจงว่า
ในความคิดบ่ค่ะ
แม่น
ก็ อาจจะ เขาเอิ้นว่าทุกขลาภนั่นแหมอาจจะได้โชคขึ้นมาก็ได้ที่มันหายไป
อืม อืม
ปกติป้าแสงถ้าฝันนี่จะแม่นบ่ถ้า
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนี่จะแม่นบ่
มันก็มีเทิงเข้าและบ่เข้าค่ะมันเป็นช่วงที่ว่าเราฝันในช่วงใดมากกว่า
ส่วนมาก เป็นความฝันเนาะ ครับ
ค่ะ
เคยฝันและถือได้เป็นโตบ่ป้าแสงเจ้าเคยถือบ่
เคย
ในลักษณะที่ฝันแบบนี้บ่
เขาสิคล้ายๆกระซิบไหมค่ะบางเทื่อสิเป็นจั่งซั้นแต่ว่าอันนี้เราฝันว่ามันหายเนาะรถหายแต่ว่าเคยฝันว่า
อืม
เลขออกตัวนี้ล่ะจั่งซี้เคยถูก
อืม
ค่ะ
อันนั้นเป็นความฝันเนาะ
เป็นความฝันพี่น้อง
แม่น
อ่ะ
ฝันว่ารถหายทะเบียนรถ7001
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้
เอาบัดนี้ก็สิเบิ่งตัว
บอกเลขได้บ่าเนี่ยอยากเบิ่งเลขของแม่ขาวเด้
อันว่าได้มาจากรับแม่ขาวแล้วแม่เพิ่น
ค่ะ
FC เพิ่นสิท่าโดน
ค่ะ
อันเรื่องความฝันนั่นต่างหากเด้อบ่ได้เกี่ยวกันเด้อ
แมน บ่ได้เกี่ยวเด้พี่น้อง
<laughs> เว้าถึงตอนนี้
แต่ว่าได้มาแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ
รับแม่ขาวเพิ่นให้มาแล้ว
ป้าแสงนี่ฮู้เลขแล้วแมันบ่
ยังค่ะ
โอ้บ่ทันได้เปิด
บ่ฮู้
ค่ะ
เอา เอาเปิดเถินอยากเบิ่งเถอะได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะคะ
รอดนแล้ว ฮะ
อืม
ได้มาแล้วรู้พร้อมกันบ่ป้าแสง
แถมแถมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รู้พร้อมกันเด้อค่ะ
อ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นเลยนะ
เพราะว่า เพิ่นให้มากันนั่นเลยก็เอามาเลย
ตื่นเต้น
ยังพันเปิดหม่องใดบ่ป้าแสง
อย่าลืมด้วยว่าหางวดติดหางวด
ยังบ่ทันเปิดค่ะ
อ้อ
ติดมาหลุดงวดที่
หก
ออกสื่อหลุดเลย
เอาป้าแสงเบิ่งก่อนหมู่ก็ได้
เอาประแสงเบิ้ง
ให้เราเบิ่งก่อนหมู่ซะก่อน
เป็นเลขหยังนั่น
งามบ่ฮะเนาะ
งามอยู่เด้ค่ะ
เอ้า
อืม
งามบ่
งามอยู่
มันงามแบบใดล่ะ
จังซี่ล่ะจ้ะนี่
คิดว่าจังได
เอา
โอ้
โอ้มันคือบ่ชัดเนาะนี่เนาะ
งามอยู่ตัวเนี่ย
อ๋อ
เอา พอเบิ่งได้อยู่พี่
เองอยู่
มันโตหยังครับอันนี้
อ่านดังๆในป้าแสง
170ค่ะ170นะคะ3ตัว
คำว่างาม
สองตัวสองสี่
2ตัว24ค่ะ
อ่ะปกติแล้วอันเพิ่นจะให้มาจังสี่ทุกงวดเลยบ่อันเจแสง
ให้3ตัว1หางนะคะ2ตัว1หาง งวดที่เฮาไปติดตามงวดที่แล้วค่ะเพิ่นสิให้มาส่ำนี้
งวดที่ 6อันนี้ก็งวดที่ 7เนาะ
บนล่างอย่างละเม็ดเลยตัวนี้
ค่ะ
เอาพี่น้องเหลี่ยมตาบ่เนาะนี่
170และ24 นะคะ
เห็นชัดบ่ค่ะ
พอ
FC
เห็นสัตว์อยู่ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลขลับแม่ขาวนะคะ FC
ค่ะ
ป้าแสงได้มาเนาะ
รับแม่ขาว งวดที่7
งวดที่7
หางวดติด มาหลุดงวดที่ 6อ่ะงวด
ค่ะ
เข้า 5 หลุด 1งวดนี้จะเป็นงวดที่
นี้งวดที่ 7
ค่ะ
7นะคะแคปหน้าจอพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะที่ป้าแสงได้มา
โอเคป้าแสง
เอามาแบ่งปัน
รับแม่ขาว
อ่ะ
FC นะคะท่านผู้ชม
เอาเดี๋ยวเอา อันลงพิมพ์มาพิมพ์ใหม่ๆมันค่อยสิ
ต้นตำรับ
มันบ่ชัด
งาม
ต้น
บ่ครับ
170และ 24
ตำรับก็ได้แล้วนะครับ
เอาไปคู่กันกับ
อืม
170กับ 24นะครับ
ต้นตำรับเบิ่งเอา
ครับเอาไปให้มันชัดๆเบิ่งมันบ่ค่อยชัดมันมืด
เออนี่เอาเขียนให้ดู
อ่ะป้าแสง
ๆนี่
ชัดๆถือว่าเพิ่นเขียน
เพิ่นเอาสีแดงจึงครึ่งให้
มาแจกเก็บ
7001 มันหยังนั่น
ค่ะแม่นค่ะงามค่ะตัวนี้ละค่ะ
โอ้อันนั้นฝัน
ที่ฝันเห็นค่ะ
มันก็ตัวเลขตัวเดียวกันตัวนั้น
ตัวเดียวกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่มสีแดงไปให้มันชัดเจนนะคะ FC
ฝันเลขฝัน 7001เนาะป้าแสง
ค่ะค่ะ
แต่เลขแม่ขาวให้มาคือ 170
มักบ่ป้าแสง
170มักอยู่เด้ค่ะเลขของแม่ขาวนี่มักอยู่เด้
มันบ่แม่นตรงกันกับของเจ้าบ่อันนี้
ตรงเลยแล้วนั่นเจ็ด
ตรงเลยค่ะเพราะว่า ตัวหนึ่งมันมี0 2ตัวตัวนั้นเพิ่นเหลือ0ตัวเดียว ค่ะก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ เอาก็แสดงว่า 70 นี่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้70งวด
รับแม่ขาว
แม่นค่ะ
นี้นี่170
แม่น
ได้เนาะ
ไปหกกับพี่น้อง170นี่ไปหกกับ
จัดไปครับ
ค่ะ
เพราะว่า
รับแม่ขาวนะครับ
เพื่อมัน เข้าถือตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
รับแม่ขาวนะคะ FC
ขอบคุณป้าแสงนะครับ
ค่ะ
เลขบ่หลายครับพี่น้องที่น่าสนใจกับตรงนี้แหละเพราะว่า3ตัวหางเดียว2ตัวหางเดียว
ครับ
ค่ะ
รับแม่ขาวนะครับ
รับแม่ขาว
ครับ
ออกสื่องวดที่2
นะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ แต่เบิ่งว่าถ้าตัวเลขเข้างวดนี้งวดหน้าเพิ่นจะให้มาอีกบ่
อ่ะ ครับ
ค่ะลอง
ครับ
เนาะ
คุณป้าแสงค่ะ
นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
ต้องรอเ
ค่ะ
ค่ะ
จ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ